สวัสดีค่ะ พบกับรายการปั่นลั่นมอสองล้อสองร้อยกับหญิงกันนะคะ วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัด Khon Kaen นะคะ แปลกใจสิคะว่าเรามาทำไมอ่า เรามาที่งานนิทรรศการแสดงผลงานโครงการออกแบบของนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัย Khon Kaen ค่ะ อยากรู้แล้วสิคะว่างานนิทรรศการนี้นิทรรศการฉายแววเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราไปถามผู้ร่วมงานกันเลยดีกว่าค่ะ
If wishes were horses, then beggars would ride. Don't walk in circles or swim against
การแสดงงานของของพี่ที่จะจบปีนี้อะค่ะ
ก็เหมือนงานที่รวมงาน thesis งานโปรเจกต์สุดท้ายเหมือน final project ของเพื่อนๆที่กำลังจะจบ
นิทรรศการก็เลยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ให้คนออกแบบที่ทำงานออกแบบเนี้ยได้มาโชว์ร่วมกัน
ค่ะก็โครงการนิทรรศการโครงการออกแบบทางอุตสาหกรรมนะคะของนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะสาขาวิชาการออกแบบอุตสาหกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen นะคะปีนี้ก็จัดขึ้นมาเป็นปีที่หกแล้วนะคะเรา มีนักศึกษาทั้งหมดหกปีปีนี้คือรุ่นที่หกนะคะก็จัดมาตั้งแต่ ทางเซ็นทรัลได้เปิดนะคะเราก็มาที่แสดงงานที่ที่ที่นี่ทุกปีนะคะแล้วก็โครงการนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อนำเอาผลงานในการออกแบบของนักศึกษาชั้นปีที่สี่ที่เขาเรียนมาทั้งหมดสี่ปีมา final นะคะมานำเสนอสรุปความสามารถต่างๆที่เขาเรียนมาตลอดในครั้งนี้นะคะ จากที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีนะคะเขาจะมีการนำเสนอโครงการต่างๆแล้วก็มีการพัฒนาแบบจนถึงวันนี้เป็นแบบ ในการออกแบบครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นต้นแบบจริงนะคะแล้วก็ในปีนี้เรามีพิเศษนิดนึงนะคะก็คือมีการ จัดเวิร์กช็อปร่วมระหว่างหกสถาบันนะคะทั้งสถาบันใน มหาวิทยาลัยในภาคอีสานนะคะแล้วก็ภาคเหนือนะคะมาร่วมกันเป็นปีแรกเพื่อสร้างเครือข่ายแล้วก็ เหมือนกับอยากจะให้ทุกคน พัฒนางานออกแบบของตัวเองแล้วก็ให้เพื่อเป็นการรู้จักแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ผลงานของนักศึกษาในในปีนี้เราจะมีพิเศษกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาคือจะมีการตรวจนะคะงาน final ครั้งสุดท้ายที่นี่เลยก็จะเห็นว่าจะมีคณาจารย์หลายๆท่านนะคะเดินให้คะแนนงานนะคะตั้งแต่วันแรกที่เราจัดวันที่สามวันที่สี่แล้วก็วันที่ห้านะคะนอกจากที่เซ็นทรัลปีนี้เราก็ไปจัดที่บ้านแอนด์บิยอนด้วยนะคะก็จะมีนักศึกษาสาขาเฟอร์นิเจอร์ นะคะจัดแสดงงานที่นั่นนะคะ ปีที่หกปีนี้ก็เป็นปีที่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ เราเป็นสาขาวิชาการออกแบบอุตสาหกรรมภายใต้สังกัดคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็ในโอกาสที่ใกล้จะถึงนี้นะคะเราจะ แนะนำตัวใน ฐานะคณะใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเป็นคณะออกแบบอุตสาหกรรมนะคะก็สำหรับทุกท่านที่สนใจทางด้านงานออกแบบนะคะเชิงอุตสาหกรรมงานออกแบบเชิงพาณิชย์นะคะประยุกต์ใช้งานศิลปะควบคู่กับการพาณิชย์ต่างๆก็สามารถที่จะติดตามผลงานหรือว่าเข้ามาเรียนที่คณะออกแบบของเราในโอกาสต่อไปได้ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของผลงานอีกผลงานหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วอ่าผลงานอ่าผลงานนี้นะคะ เป็นเป็นผลงานเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ค่ะ ก็เป็นผลงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแมวไทยนะคะ แบรนด์วิลานันท์ค่ะ
อืมเป็นเป็นเป็นแบรนด์เกี่ยวกับอะไรอะคะ
ก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับของที่ระลึกนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแมวไทย ก็จะมีนาฬิกา มีโมบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยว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 พาพาไปชมค่ะไปชมค่ะ
นี่ก็จะเป็นนาฬิกานะคะ แล้วก็มีโมบายนะคะ แล้วก็มีพวกพวงกุญแจเข็มกลัดนะคะ ข้างใน แล้วก็มีกระถางต้นไม้ค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาตั้งโชว์ค่ะ
อืม ชื่อชื่อชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะคะ
วิลานันท์นะคะ
วิลานันวิลานันนี่มาจาก
วิลาที่แปลว่าแมวไทยนะคะ แล้วก็นันที่แปลว่าความสำราญนะคะ ก็เป็นแบรนด์แบรนด์ที่เกี่ยวกับแมวไทยเจ้าสำราญนะคะ
อืมนี่คือนี่คือทำเองหมดเลยใช่ไหมคะปั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ผ่านผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นแบบนะคะ แล้วก็มีการเผานะคะ เผาสองครั้งค่ะ เผาเคลือบเผาดิบค่ะ
อืมแล้วก็มาปั้นให้มันเป็นรูปร่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนักออกแบบอีกคนอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือแบรนด์
เป็น
อะไรแนะนำแบรนด์เลยค่ะแนะนำแบรนด์เลยค่ะ
เป็นแบรนด์หางดาบนะคะ เป็นแบรนด์ที่มี inspiration มาจากสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะคะ ก็จะเอาเรื่องเอกลักษณ์แล้วก็เรื่องราวของสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานมาออกแบบ แล้วก็ ทำลง product นะคะ เป็นกลุ่มวัยรุ่น สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นเป็นเป็นโครงการออกแบบแบบอะไรคะ
เป็นโครงการออกแบบเรขาศิลป์และผลิตภัณฑ์นะคะ
อัตลักษณ์
เรียนใน track graphic design ค่ะ
อืมอันนี้อันนี้อ่ายกตัวอย่างแบรนด์แบรนด์ในแบรนด์เนี่ยมี product อะไรบ้างคะ
ในแบรนด์นะคะก็จะมีก็จะมีทั้งเสื้อนะคะที่มีลวดลายของสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะคะ
เอาชี้เลย
แล้วก็จะมี
นี่นะคะ
แล้วก็จะมี
สุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน
ใช่ค่ะจะเป็นลวดลายนะคะ แล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็จะมีกางเกง มีหมวกด้วยค่ะ มีหมวกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีใช่ค่ะมีกางเกง แล้วก็จะมีรองเท้าคือเราแบรนด์เราเนี่ยควบคุมครอบคลุมทุก
ค่ะก็ถ้าหากสนใจเกี่ยวกับถ้ารักในหมาไทยหรือสุนัขพันธุ์ไทยนะคะ ก็ ติดต่อที่แบรนด์นี้ได้เลยนะคะ อยู่ทางเซ็นทรัลชั้นหนึ่งนี่เองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ร่วมงานที่มาในงานนิทรรศการแห่งนี้นะคะ ก็อยากอยากจะถามนะคะว่า งานภาพรวมของนิทรรศการนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะในความคิดเห็น
โดยภาพรวมก็มองว่างานอย่างนี้เป็นโอกาสที่เปิดโอกาสให้นักศึกษานะครับ ได้แสดงความคิดแล้วก็ให้ผลงานเนี่ยออกมาในสังคมมากขึ้นนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยผมว่างานอย่างเงี้ยควรมีทุกไตรมาสเพื่อเป็นกำลังใจนักศึกษาเนี่ยผลิตผลงานดีๆออกมาเป็น คนรุ่นใหม่ของไทยต่อไปนะครับผม
อืมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อมีความคิดเห็นยังไงกับ
นิทรรศการนี้งานดีมากเลยนะคะ แต่ละคนก็น่าสนใจอ่ะมีแฟชั่นโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยดูดี
แล้วอันนี้ตั้งอันนี้ตั้งใจมาดูหรือว่าเดินผ่านมาแล้ว
ตั้งใจมาดูค่ะ มาสามวันแล้ว
เอารู้รับรู้ข่าวงานนี้ได้จากจากที่ไหนอะคะ
รับรู้จาก จากเพื่อนเพื่อนเรียนที่นี่
อืมค่ะ เป็นแบบจากคนใกล้เคียงรู้ อืมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
I could feel it coming. Night's always darkest before dawn.
อ่าเป็นยังไงบ้างคะกับนิทรรศการแสดงผลงานทางการออกแบบของนักศึกษา ไอ ดี ปี สี่ อาทิตย์หน้าปั่น ลั่น มอจะพาไปชอบชิมกินเที่ยวที่ไหนติดตามได้ทาง KKU Channel สำหรับวันนี้หญิงกันและปั่น ลั่น มอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย